เฮ้ย วันนี้เรามีเรียนวิชาของครูอะไรบ้างเนี่ย ไปดูตารางสักหน่อยดีกว่า อืม
เฮ้ยเฮ้ยน้ำหวาน เราไปดูตารางเรียนมาแล้วอะวันนี้มีชั่วโมงที่ครูณัฐวัฒน์จะเข้ามาสอนด้วย เราไม่ค่อยชอบครูเขาเลยอะดุจัง เธอคิดยังไงหรอ
อ้าว ดาเองหรอกเหรอ เราไม่กล้าคิดอะไรแล้วแหละเฮ้ยเมื่อคราวที่แล้วอ่ะ โดนว่าไป เข็ดแล้ว อืม มันก็จริงอย่างที่ครูเขาบอกกันแหละ อืม ถ้าเธอคิดยังไงอ่ะ ก็เรื่องของเธอก็แล้วกันนะ ถ้าโดนครูว่ามา ถ้าเกิดว่าครูเขาเดินมาได้ยินน่ะ ฉันไม่เกี่ยวด้วยแล้ว ฉันไม่อยากมีปัญหากับครูอะไรทั้งนั้นแหละ ไปดีกว่า นั่นไง ครูเขาเดินเข้ามานู่นแล้ว ไม่ต้องรอดูวิชาแล้วแหละว่าจะต้องเรียนกับครูเขาชั่วโมงไหน <laughs> เธอยายดา เธอก็เตรียมตัวรับกรรมฟังเสียงครูคนที่เธอไม่ชอบต่อไปก็แล้วกันนะ ส่วนฉันน่ะไม่คิดอะไรแล้วแหละ <laughs> นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีค่ะคุณครู
ู
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เอาละครับนักเรียนทุกคนนั่งที่ให้เรียบร้อยครับ วันนี้วิชาสุขศึกษาและเพศศึกษา ครูณัฐวัฒน์มีเรื่องที่พวกเราต้องรู้ ก่อนจะคิดมีความรักหรือมีเพศสัมพันธ์ครับ หัวข้อวันนี้คือ หก วิธีคุมกำเนิดชั่วคราว อย่าเพิ่งเขินครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องทะลึ่ง แต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อตัวเองและคู่ของเราครับ ถ้าเรายังไม่พร้อมจะมีลูก เราต้องรู้วิธีป้องกันที่ถูกต้อง ไม่ใช่ไปวัดดวงเอาดาบหน้า วันนี้ครูจะเรียงลำดับให้ดูเลยว่า วิธีไหนชัวร์สุด ไปจนถึงวิธีที่เสี่ยงพลาดมากที่สุด ตั้งใจฟังนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มแชมเปี้ยน พลาดน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าใครขี้ลืมหรืออยากคุมยาวๆแบบหายห่วง ครูแนะนำกลุ่มนี้ครับ เพราะตัดปัญหาเรื่องลืมกินยาไปได้เลย ยาฝังคุมกำเนิด อันนี้ฝังแท่งเล็กๆไว้ใต้ท้องแขนครับ กันได้ยาวๆ โอกาสท้องมีแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์แทบจะศูนย์เลยครับ ห่วงอนามัยเป็นอุปกรณ์เล็กๆ ใส่ในโพรงมดลูกครับ ป้องกันการฝังตัวของตัวอ่อนได้ดีเยี่ยม พลาดน้อยมากพอๆกับยาฝังเลย กลุ่มที่ สอง กลุ่มยอดฮิต พลาดได้ หนึ่งถึงเก้าเปอร์เซ็นต์กลุ่มนี้คนใช้เยอะครับ แต่ต้องมีวินัยนะครับ ถ้าลืมหรือทำผิดวิธีความซวยมาเยือนได้ทันที ยาฉีดคุมกำเนิด ฉีดเข้ากล้ามเนื้อทุก หนึ่ง หรือ สาม เดือน สะดวกดีครับ แต่ต้องไปหาหมอตามนัดเป๊ะๆนะ ยาเม็ดคุมกำเนิด อันนี้พวกเรารู้จักกันดี มีฮอร์โมนรวมช่วยยับยั้งไข่ตก แต่ข้อเสียคือห้ามลืมกินเด็ดขาด ถ้าลืมประสิทธิภาพลดฮวบเลยครับ และใครมีโรคประจำตัวต้องปรึกษาเภสัชก่อนซื้อนะ กลุ่มที่ สาม กลุ่มที่ต้องระวัง พลาดได้ สองถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตั้งใจฟังตรงนี้นะครับ กลุ่มนี้ความเสี่ยงสูงขึ้นมาอีก ถุงยางอนามัย ฟังครูนะครับ ถึงโอกาสพลาดจะมี สองถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ถ้าใส่ผิดวิธีหรือถุงฉีก
แต่ถุงยางอนามัยคือฮีโร่ตัวจริงครับ เพราะมันเป็นวิธีเดียวในโลกที่ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และ เอช ไอ วี ได้ครับ จำคำครูไว้ รักสนุกต้องพกถุงครับ หก การนับระยะปลอดภัย หน้า เจ็ด หลัง เจ็ด อันนี้ครูขอดอกจันตัวโตๆว่าเสี่ยงที่สุด โอกาสพลาดปาไปเข้า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เกือบ หนึ่ง ใน สี่ เลยนะ เพราะร่างกายคนเราไม่ใช่เครื่องจักร ประจำเดือนเลื่อน ไข่ตกไม่ตรงวันก็นับผิดแล้วครับ ครูไม่แนะนำวิธีนี้เลยสำหรับวัยรุ่นอย่างพวกเรา สรุปนะครับนักเรียน การเลือกวิธีคุมกำเนิดไม่มีสูตรตายตัวครับ ต้องดูไลฟ์สไตล์และสุขภาพของเรา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้ครับ ถ้าสงสัยไม่แน่ใจ อย่าไปถามเพื่อนมั่วๆ เดินมาถามครูณัฐวัฒน์ได้ หรือไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลครับ เรื่องความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ เข้าใจตรงกันนะครับ อ้าว วันนี้เลิกคลาสได้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดี ค่ะคุณครู
ู